สวัสดีครับวันนี้ก็มีสินเชื่อของ พรอมิส มานำเสนอนะครับ เป็นสินเชื่อ อาสำหรับ บุคคลที่เป็นพนักงานรายเดือนนะครับ สินเชื่อ พรอมิส นะครับกู้ได้อนุมัติไวนะครับ เป็นสินเชื่อเป็นแคมเปญที่ รู้สึกว่า ก็ตอนนี้จะเข้ากับสถานการณ์นะครับ เป็นอย่างดีนะครับสำหรับสินเชื่อ พรอมิส นะครับ ก็พนักงานรายเดือนนะครับอายุงานหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ สมัครสินเชื่อ พรอมิส ได้แล้วนะครับพนักงานรายวัน สัญญาจ้างอายุงาน หก เดือนขึ้นไปนะครับสำหรับพนักงานรายวันสัญญาจ้างนะครับ สินเชื่อ พรอมิส ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกันนะครับสามารถกู้เพิ่มแม้จะยังไม่ปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีก่อนกำหนดไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมยกเลิกสัญญาใดๆนะครับ ลูกค้าสามารถรับเงินสดได้ที่สาขา ทันทีหลังจากที่รับการอนุมัติสินเชื่อ อ่านะครับเฉพาะสาขาสีลมเท่านั้นหรือเลือกรับเงินใน การโอนเข้าบัญชีนั่นเองนะครับ วงเงินอนุมัติสำหรับผู้มีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง สามหมื่น บาทนะครับ อนุมัติสูงไม่เกินสองเท่าของรายได้ต่อเดือน ไม่จำกัดจำนวน มีสินเชื่อบุคคลกับสาธารณะการเงินอื่นนะครับ ได้รับกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองห้า หกห้า นะครับ วงเงินอนุมัติสำหรับผู้มีรายได้ต่อเดือน สามหมื่น ขึ้นไปนะครับอนุมัติสูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ต่อเดือน วงเงินสูงสุดถึง สามแสน บาทนะครับท่านผู้ชม สำหรับสินเชื่อ พรอมิส นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับฟรี ค่าธรรมเนียมรายปีฟรีนะครับอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต่อปีสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่าธรรมเนียมในการใช้วงเงิน เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ วันที่เริ่มตัดดอกเบี้ยคำนวณ อดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ได้รับเงินกู้นะครับ คิดค่าตามทวงหนี้ค้างชำระตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงสามสิบวันคิดเป็น จำนวนห้าสิบบาทค้างชำระ เกินสามสิบวันคิดเพิ่มหนึ่งร้อยบาทและ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปจะคิดดอกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกๆสามสิบวันนะครับ จำนวนเงินเอ้ยจำนวนงวดการชำระคืนต่ำสุดสองงวดนะครับจำนวนงวดการชำระคืนสูงสุดหกสิบหกงวด หมายเหตุนะครับจำนวนเงินเอ้ยจำนวนงวดการชำระคืนขึ้นอยู่กับ วงเงินที่ได้รับอนุมัติ จำนวนเงินชำระคืนในแต่ละงวด ระยะเวลาในการทำสัญญากู้ยืมและการกู้ยืมเอ้ยการ ชำระคืนนะครับ เงื่อนไขการสมัครอายุ ยี่สิบถึงหกสิบสี่ ปีนะครับมีสัญชาติไทยบุคคลที่มีรายได้ต่อเดือน แปดพัน บาทขึ้นไป ผู้ที่แสดงหนังสือรับรองเงินเดือนได้นะครับ อายุการทำงานปัจจุบันพนักงานรายเดือนอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปพนักงานรายวันสัญญาจ้างอายุหกเดือนขึ้นไป มีที่พักอาศัยหรือมีที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยยกเว้นสามจังหวัดภาคใต้ดังนี้ปัตตานียะลาและนราธิวาสมีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถ ติดต่อได้ในภายหลังนะครับเพื่อแจ้งการ สมัคร นะครับ ก็เป็นสินเชื่อ ด่วนทันใจเหมือนกันนะครับสำหรับ พรอมิส กู้ได้อนุมัติไวนะครับ สำหรับผู้มีรายได้ประจำนะครับเอกสารประกอบการสมัคร บัตรประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนานะครับ กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการต้องแสดงบัตรเจ้าหน้าที่นะครับก็ไปหารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับอ่า อ่า พรอมิส นะครับสำหรับสินเชื่อเงินกู้ พรอมิส นะครับ ก็นะครับ ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมครับหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ